ในการกำหนด payroll นะคะ เราไปที่ข้อกำหนดระบบในเรื่องของข้อกำหนดระบบเงินเดือน เข้าไปที่ข้อกำหนดค่ะ แล้วก็เลือกไปที่แก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือน กดโอเคค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อนะคะ เป็นนางสาว งามจริงดีพ้องค่ะ แล้วเราก็มาใส่ตรงตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ เป็นบัญชีขีดการเงินค่ะ แล้วเราก็มาใส่ตรงรหัสบริษัทนะคะ เป็น 410 4 ตัวค่ะ แล้วก็ตรงเลขที่บัญชีธนาคารนะคะ เป็น 250-2-1 0 4 ตัว-1 ค่ะ ตรงรหัสบริษัทนะคะ เป็น 10-0055088-1 ค่ะ เลขประกันสังคมค่ะ 10-10055088-1 ค่ะ แล้วก็หักเงินสมทบเปลี่ยนใส่ Y ค่ะ ใส่ Y ถูกต้องแล้วค่ะ รหัสสปสนะคะ เป็น 09 ค่ะ ชื่อสปสเป็นพื้นที่ 9 ค่ะ ลำดับสาขานะคะ เป็น 00 ค่ะ ชื่อผู้ลงนามนำส่งนะคะ นางสาว งามจริงดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งบัญชีการเงินค่ะ บัตรประชาชนนะคะ 310 020 030 04 00 แล้วเราก็มาใส่ชื่อผู้ลงนามหนังสือรับรองค่ะ เป็นนางสาวสุขใจเก่งมากค่ะ เป็นตำแหน่งผู้จัดการค่ะ เราคลิกไปที่หน้า2ค่ะ หน้า2เราไม่ใส่นะคะ เราไปที่หน้า3เลยค่ะ เปลี่ยน นำค่าลดหย่อนเป็น N ค่ะ เราไปที่หน้า4ค่ะ เปลี่ยนจำนวนวันเฉลี่ยทั้งปีนะคะ เป็น266ค่ะ จำนวนวันทำงานเฉลี่ยเปลี่ยนเป็น30ค่ะ แล้วก็ วันเริ่มงานรอบเช้าเป็น8ค่ะ 8.00 ค่ะ แล้วก็ เลิกงานรอบบ่าย 17.00 ค่ะ แล้วก็ลาหยุดอื่นๆได้ไม่เกิน3ค่ะ กด ไม่แล้วค่ะ เราก็กด F10 บันทึกเลยค่ะ